อันถือมุดดินแจ้นเลยอีหลีคักๆเลย
เอาสิมุดติดยันในหัวละล้าน
อืมว่ามุดไปเลยล่ะ
ต่ำไปเลย
มันมันจับใจมันจับใจคักคน
ต่ำคู่หน้า
โอ
ไหม
เอ้อ
มุดมุดหนีคือมุดสู่
อืมมุดสู้แล้ว
โอเค
ไม่ใช่มุดดีนะพ่อเนาะ
เออ
มีจองบ่ได้
คันผู้ใด ซื้อเรียกผู้ติดสองนี่บ่ได้ดอกเงิน
เออ
แต่ว่าเขาให้ถืออยู่แต่ว่ามันนั่นงงงวยกันมันเป็นสับสนกันยังไงบาดนี่
เอาตอนนั้น เออ อืม
วุ่นวายบาดนี่
เออ
ก็เลยว่า เอาปูกันนั่นนี่ลีก็เศร้าซะเศร้า มันสองสามงวดแล้วมันบ่เข้าก็เศร้าแล้ว
อืม
อืม
บัดนี่นายนี่จักมาแต่ไสบัด
โอ้ยายผู้นี้
อ่า
เออ
เราใส่เสื้อผ้าแบบใด
เขาใส่เสื้อผ้าแบบเขาเก่าแบบนุ่งผ้าโจงกระเบน
โอ้
สีอันเป็นสีขี้ม้าที่ยังไง
โอ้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 
คนเก่าคนเก่า
เออแต่ก่อนมีแต่ย้อมมันเปลือกไม้กัน
อืม
อืม
เราเป็นคนเบาเราเป็นคนเบาแบบโปกๆเลย
อืมอืม
เราเป็นคนเบาแบบว่าเสี่ยวเขาบ่เอา
อืม
ปลาเน่าเก่าเราไปยังเงินเอามาให้
อืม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 
เราบอก งวดที่ผ่านมาหนึ่งอ่ะ
อืม
ครับ
แล้วพ่อจ้อยก็ไม่ได้ตีไม่ได้ตีหลายปานนี้ซ้ำพ่อจ้อยตี
ครับ
อืม
สี่ตัวเท่านั้น
อืม
อืม
ห้าตัวเพราะว่าแปดแปดศูนย์
อืม เออ
ศูนย์แปดตัวหนึ่ง
เออ
แปดศูนย์ศูนย์แปด
อืม
แล้วก็ สิบแปดสิบเก้า สิบหกสิบเจ็ด
เออ
งวดนี้
โอ้สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อ่า
สี่ตัว
สี่ตัว
อืม
แต่ว่างวดนี้ฟันธงว่าเลขเข้าอีกงวด
อื
อืม
ม
มั่นใจตัวใดค่ะ
มันใจตัวว่องไวนั่นแหละ
เจ็ดสองเจ็ดสาม
อืมเจ็ดสองเจ็ดสอง
อืม อืม
คือปลา
อืม
ปลามาเทิร์นกันบอกพ่อ
เออ
พ่อจ้อยเคยถือ
ปลามันเทิร์นกันอยู่แล้วนะ
พ่อจ้อยเคยถือได้หลายพร้อมเลขตัวนี้
ปลาปลา
อืม มามาเทินกัน
ปลาช่อนอยู่ข้างล่าง
อืมปลาช่อนเอาเอามาวางไว้เอามาวางไว้แล้วเอาปลาดุกเกินขึ้น
เออ เออ
อืม
ตัวใหญ่เนี่ยปลาคอดเอามาวางหัวเฮ็ดหัวขูรูแล้วก็เอามา
มากัน
วางลงใส่
อืมเพิ่นให้มาเป็นปัญหาให้
อืมทับกันไว้
อืม
เฮาตีเอาบอกพ่อจ้อย
อืมบาทที่ไปนี่ล่ะบาทที่ไปนี่
อืม
เงินเราว่าซื้อซะเด้อสองสาม
อืม
อาจเราสิว่ากันเลย
อืม
เราว่าให้ระวังหนึ่งสองสาม
อืม
ตอนที่เราสิไป
เออ
ให้ระวังหนึ่งสองสาม
อืม อืม
คือหนึ่งสองสามนี่ ความหมายของพ่อจ้อยนี่ อาจเราสิเอามาใส่ปลาสองตัวนี่ก็ได้
เออ
ก็พ่อจ้อยสิบอกเห็นกัน
เออเออเอาว่าหันเที่ยวว่าบ่มีมันมีแต่สองสาม
อืม
มีแต่สองสาม ระวังสองกับสาม
ระวังสองกับสามเนี่ย
เออ วันนี้คือมีหนึ่งสองสาม
โมมีหนึ่งสองสาม
ติ
งวดก่อน
งวดก่อน
งวดก่อนติโอ้
ที่ที่มาให้หนึ่งสองสาม
เราบ่ได้มา
เขียนเขียนไปแล้วถือกี่ลีนี่
งงเลยวันนี้โอ้ย
เราบ่ได้มาที่งวดที่งามาให้
ไหนเราก่อนบ่ได้มาก็เลยบ่
อ
งามาเปิ
ได้
ืม
ดโตงวดแรกหนึ่ง
อืม
หมายถึงงวดก่อนครับ
สองสาม
งวดก่อน
อืมอ่า งวด
บอก
งวดที่
งวดนี้
บอกเพิ่น
มันออก
ให้ระวังสองสาม
อืม
อืม
ระวังสองกับสาม
แล้วย่างไปพุ่นฮอด
เออ
แล้วย่างไปไกลเติบแล้วยังหันหน้าก็ว่าระวังสองสามเลย
โอ้
โอ้อืม
ระวังสองสาม
อืม
สิระวังอีหยังเนาะบอกแล้วก็แล้วนั่นตัว
อืม
อืม
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิพิจารณาญาณตัวเจ้าของเองแล้วว่าหั่น
อืม อืมแม่นแม่นแท้
ซื้อก็ซื้อว่าอยากนั่นก็แล้วแต่แล้วว่าหั่นพ่อจ้อยก็เป็นแค่แนวทางแค่บอกซื่อๆคันบ่มักก็ผ่านไป
อืม อืม
ครับ
อันผู้ตีแม่นกับตีเบิ้งเนาะค่ะ
อืม อืม
ตีบ่คือกัน
คือปลาคอน่ะมันอยู่ข้างใต้
อ่า
ปลาดุกอยู่ข้างเทิง
อืม
ค่ะ
ผู้ลางคนนี่ก็สิว่า เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
แม่นแม่นเพิ่นตีแปดเจ็ดหลายค่ะ
อืม
อืม
พ่อเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่
อืมแม่นอยู่ดอก
อืม
แต่พ่อจ้อยว่าเป็นหก
แต่ว่าพอ แต่ว่าพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยนี่ ปลานี่เพิ่นเอามากองไว้นี่พ่อจ้อยเคย
อืม
เคยนั่นแล้วเพิ่นเพิ่นโดยมากเพิ่นจะเอาปลากอง
เออ เออ
คือปลาสองกองนั่นล่ะ
เอามาก่อน
เออมาก่อนบ่ปลาสองกองเอาใส่ถุงยางมาเลี้ยงเลี้ยงมาเห็นบ่
อืม
เออเออ
นั่นล่ะ
อืม
อันนี้ก็สิคือกัน
เออ
อืม
อันนี้ก็สิคือกัน
อืม
ค่ะ
ให้ระวังหนึ่งสองสาม
เพิ่นว่า
อืม
อืมสิระวังให้หยังบอกเรา
แต่ว่าเอฟ
เขาได้ยินกับหู
ซี
เออ
เลย
เอฟ ซี บางท่านตีเป็นศูนย์แปดสอง
อืม
เอฟ ซี ว่าศูนย์แปดสอง
ก็แล้วแต่ว่า
อืม
ปลาตายสองตัวเทินกันปลาคอใหญ่พี่น้อง
อืม
แต่ว่าตายใหม่
แล้วว่าเลขสามตัวพ่อจ้อยตีเก้าเจ็ดสอง
อืม เก้าเจ็ดสอง
ตัวตัวเดียว
เก้า ตัวเดียวโคโลเก่งๆเลย
เก่ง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 เลย
ๆเก้าเจ็ดสอง
อืม
อืม ว่าต้องไปนั่นหลายตัวมากไม่ใกล้กล่อง
อืม อืม
ซื้อก็ซื้อ เก้าเจ็ดสองให้
อืม ซื้อก็ซื้อเก้าเจ็ดสองเนี่ยอันบ่
อืมแมน
อืม แต่ก็หมุนเอาคือเก่า
อืม มันเอามันอยู่ในหันละ
อืม
ตัวเราก็ดีอยู่ดิเลย
อ่า แม่นอีหลีเนี่ยเนาะอืม
เออ
เอายัง
แล้วเออเออเราก็ยังมาเตือนสติห้องไหม
ห้องกลับมาบอกอยู่
เออเรายังเป็นห่วงอยู่อืม
เออยังเป็นห่วง
อืม
สองกับสาม
ระวังสองกับสามนะพ่อเนาะ
อืม
อืมระวังสองกับสามระวังสองกับสามนี่ว่าไม่ยังดิพ่อจ้อยนี่ว่า ปลาสองตัวนี่กองนี่นี่
เออมันอยู่
มันก็มันก็สองคือกัน
เออ
อ่า
ปลาในห้องเสียวสองกับสามมาใส่ปลา
เออ
พ่อจ้อยวางสิ
สองเจ็ด สองแปด
คันจะซื้อก็ซื้อไปเจ็ดแปด
นั่น เออ
ผู้ใดซื้อไปก็ซื้อแม่ตัวเดียว
เออตัวเดียวโคโลเลย
อืมตัวเดียวโคโลเอา ปลามันชี้กันดิ
อืม
เจ็ดสองสิแล้วงามปลาสองตัว เจ็ดสองแปดสองระเบิดซาปลา
ผู้ใดสิเอาไปใส่พ่อจ้อยบ่ไปพ่อจ้อยว่าเจ็ดสองอย่างเดียว
เออ
ก็ใช่มาเจ็ดสอง
เออ เออ
เอาใจใจเราก็ยังว่าจะจะลืมสองกับสาม
เออ
อ่า
เนี่ย
ว่ายังไงเออ
เห็นว่าสั่น
ครับผม
มันปลาสองตัวกับสองลงไหมก็
แม่นค่ะ
เออ
เจ็ดสองน่ะไหมสิไป
เออ
อืม
ตียัง ตีเจ็ดแปดเจ็ดเก้ามันห้ามห้ามลงไปเลยเห็นไหม
อืม
เออ
ห้ามดึงบ่ไปเลย
อืมแม่นอีเดีย
วันนี้จะเอาเงินแสนวันนี้กินข่าวมาเนี่ยพ่อ
เฮ้ย ว่างหันกลมๆเด้อสี่หมื่นเด้อว่างหัน
โอ้โธ <laughs>
โอ้
ก็
เออ
โอ้ยเวลาช่องมาแล้วทำไมไม่เข้า
ธรรมดาเด้
เออ
เนาะ
เนี่ยโอ้ย
โอ้ ย เนาะ
สี่หมื่นเด้อว่างหันบนล่างบนล่างสี่หมื่นเด้อว่างหัน
วันนี้ละวันนี้ละเออ เออ เออป๋อมป๋อมได้เลยโอ้
กลมๆแล้ว
โอ้เอาผู้เดียว
เฮ้ย
เอาผู้เดียวป๋อมป๋อมได้เลยว่าท่านว่า
อืม
เอาวันนี้อย่าให้
เออ
ให้ระวังให้ระวังนี่
พลาดนะพ่อเด้อ
ตัวใดพ่อ
เจ็ดสองกับเจ็ดสามนี่
เออ
โซนเป็นจะได้เงิน
เออ
อ้าตัวเป็นตาได้เงิน
เออ
เออ
เออนี่แหละนี่แหละ
เชื่อรถนะ
อืม
เจ็ดสองเจ็ดสาม
ให้ฟังคักๆปลาสองตัวมันเทื่อนกัน
เออ
อืม
บ่มันปลาตัวเดียวปลาสองตัว บัดเราย่างไปแล้วเรายังหันหน้ากันขึ้นมาอย่าลืมสองกับสาม
อืม
อืม
เอา
อืมนี่นี่นี่
ใจเราบวกซ้ำแล้ว
นี่ตัวปัญหาคือตัวนี้แหละตัวตัวตัวปัญหาให้ระวังสองกับสามนี่แหละ
เออ
เอากับปลาสอง
แต่ว่า
อืม
ตัวกับปลาสองตัวล่ะ
เบิกทราบว่าแปดสองคักคัก
อืม
ฮะ
แปดสองแล้วพ่อ
แปดสองก็ซื้อไปปลาดุกมันก็มีไหม
เออ
อืม
เออ
เจ็ดสองกับปลาคอนี่เจ็ดสอง
เออ
อื
เออ
เออ
อ่า
ม
ก็สองเก้ากับปลาคอใหญ่ดิ
มันจะไม่เจ็ดแปดสองหรอพ่อ
เออ
เงือจักแล้ว
เอาเนาะ
เออเจ็ด
ตีเอา
เอา
สองแปด
เจ็ดสองแปด
แต่ว่า
เออ
ปลาสองตัว
เออกลับไปกลับมาถ้ามา
อืม
พ่อ
บัตรสามเขามาแทรกอยู่ที่
ตั้งแต่ย่ามาให้นี่
สามมาจากไหน
อ่ะ
เขาดูบ่
ระวังสองกับสาม
อาจจะเลขล่างเลขบน
ย่ามาให้
เออ
ย่ามาให้นี่เขาดูบ่พ่อ
เดี๋ยวนี้อาจเด้อ มันสิเป็นล่างเป็นบนเลยกัน
อ่ะ
อืม
เพราะว่าปลามันกว่างข้างใต้
เออมันเทิร์นกันอยู่
ปลามันกองข้างใต้ แต่ว่าว่าเราเอื้อนมา ระวังสองกับสาม
อืม
มามาจากโกนนี่เหรอพ่อ
มานี่เลยขึ้นมาจากบุ้งนี่เลยขึ้นมาจากจากทุ่มนี่เลย
อืม
ใช่อันอันพ่นใหญ่ๆนี่บ่
ทุ่ม ทุ่มมองมองนี่แม่มองมอง
ทมทมทม
ท่อมแปลว่า
มันเพิ่นไปจุกหินอยู่นี่แม่มองพ่อไปจุกหินอยู่
หืม อ่าครับครับครับ
นั่นล่ะ
อ่า
มองห้วยแล้วห้องลงไปหั่นน่ะ
อ
อืมื
ม
หั่นละขึ้นมาจากหั่นละปลาไผ่หั่นละโลด
ปลาไผ่นั่นล่ะบัดนี้
โอ
อืมเพิ่นให้แม่น
อืม้ แม่นพร้อมบ่เคยบ่ทันพลาดซ้ำ นี่งวดที่ห้า
วันที่หาแล้ว
เออ
ป๊าด ทำไมไปอยู่ไหนกัน
บ่ทันพลาดบ่ทันพลาดแต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
อืม
เราไม่เป็นเรา
เขาตีบ่เป็น
เหรอ
ตีไม่เป็นเฉย
เฮาตีบ่เป็นื
อ ม
ปะทางงวดบางหนึงคือไงแท้สิติ
อืม
งวดบางหนึงหั่น
งวดง่ายก็ง่ายเนาะพ่อ
อืมผู้ใดก็ตีตีไปป้องเดียวกันเบิด
อืม
พ่อบ่แปดศูนย์ว่าซั่นเอามันสิมีอยู่บ่ว่าซั่นบ่มีหยังได้พ่อว่าซั่นปลาดุกก็นอนจ่อเยอะๆอยู่ว่าซั่น
อืม
เออ
ก็เลยได้เอาแปดศูนย์กับซั่นเลยสี่ตัว
เออ
สิบแปดสิบเก้าสิบหกสิบเจ็ดหมดมื้อ
เออ
อืม
แขนว่าซั่น
ๆอืม
สี่ตัวนึงเนาะ
อืม
แขนแขนบ่
แขนวะ
เออแขนบ่บัดนี้
อันนี้ก็แขนนี่คันผู้ซื้อเป็น
เออ
อื
แขน
อืม
อันพ่อกำลังสิเขาไปเว้าให้ไทบ้านฟังตีตีซอยกันตีว่าหัน
อืม เพราะว่าหมู่เขาผู้ผู้ละคนเขาก็เขาก็ตีนั่น
ไปพ้อกลางทาง ก็เจ้าตีแม่นเนาะ
แต่ว่าซีดับบนล่าง
โอ้ซี่บ่มาบ่พ่อ
ซีบ่มากกว่านี่ดับบนล่าง
อืมบาดนี้
ว่าจังซั่น
<laughs> เอาทีนี้
โอ้ย
ซีบ่มาดับบนล่างเออ
เอาไปแขนคอเลยเหรอพ่อ
เออ
อ๋อบาดนี้ก็จะได้เหลือตัวเดียวคือเจ็ดสองสองเจ็ด
เออเท่านั้นแหละ
ว่าที่โยนมันใส่ตัวเดียวก็โยนใส่ตัวเดียวเนี่ยเจ็ดสองสองเจ็ดเอา
แต่ว่าแต่ว่าพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อย
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ตัดออกไป
เออ
นี่
มันเข้าเลยทีนี้
ติดสองนี่พ่อจ้อยมักติดสอง
เออ มาเจ็ดสอง
ติดสามนี่พ่อจ้อยมักสามเจ็ด
สามเจ็ด
ตัวมันเคยออก
อืม
ออกแบบ
สามเจ็ดบน
กลับพร้อม
เคยออกแบบนี้ใช่ไหมครับพ่อ
โอ้ยก็เคยออกแบบนี้นะ
โอ้
สามเจ็ดบนต่างหาก
บนตัวเดียวโคโลเลย
เอาที่มันออกเก้าสามเจ็ดบ่
อ่า
อืม
ศูนย์สามเจ็ดมัน
ศูนย์สามเจ็ดเก้าสามเจ็ด
อ่า
แมนอีดี
ห้าสามเจ็ด
อืม
โอ้
แมนอีดีเด้แมน
ถ้าฝันแบบนี้จะจะอย่างนี้เลยนะเป๊ะเลยนะพ่อเนาะ
เออเป๊ะๆเลยแหละ
โอ้
ตึกยังก็
อันถึงมุดดินแจ้นเลยอีหลีคักๆเลย
เอาที่มุดอีกยันในหัวละลัน
อืมว่ามุดไปเลยล่ะ
ต่ำไปเลย
มันมันจับใจมันจับใจครับคุณ
ต่ำคู่หน้า
โอ
ไหม
เอ้อ
มุดมุดหนีคือมุดสู่
อืมมุดสู่แล้ว
โอเค
ไม่ใช่มุดดีนะพ่อเนาะ
เออปลามาให้ปลาสองตัวตัวหนึ่งปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งเป็นปลาดุกแล้วแต่ว่าเราเทื่อนขึ้นไว้เทื่อนเรากองไว้
อืม เออ เออเออ
บาดเราที่ย่างนี้นะแล้วยังเอิ้นมาว่าอย่าลืมสองกับสาม
โอ
อื้ ม
ก็เน้นให้พ่อแห้งอะเนาะ
เน้นๆให้พ่อแห้ง
เน้นคักเลยนั่นเน้นปากคอใหญ่เทินกันไปนี่
เอาตีช่วยกันพี่น้อง เป็นความฝัน
แต่ตัวนี้ก็เน้นพ่อแห้งเดียวเทื่อนกัน
เออเออ
เออ
เออตัวเทินกันเนี่ยเออ
ปลาสองตัวนี่ ก็ยังเอิ้นมาบอกอีกสองอีก
อืม
เขาสิหนีสองไปใส่เด่น
อืม แม่นอีหลีเด้อเนาะ
มีจ้องบ่ได้
คันผู้ใด ซื้อเรียกผู้ติดสองนี่บ่ได้ดอกเงิน
เออ
บอกไปซื้อซื้อเลย
ตึกใจอยู่พ่อมากอยู่เลขติด
เออ อืม
เอาอีหลี
สอง
อีหลีเสียรถน่ะ
เออ
อ่า
เจ็ดแปดสองเพิ่นว่า
อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์มา
เออแม่น
เลขสามตัวนี่เลขสามตัวนี่ต้องมาตัวหนึ่ง
เออ
อืม
ต้องมาเข่าซุ่มสองกับสามนี่
เออ
มีเจ็ดมีแปดมีเก้าเนี่ย
เออ
บ่ตัวไหนก็ต้องตัวหนึ่ง
แม่น
โอ้ตัวใดกับตรงตัวหนึ่งขั้นเท่าขั้นเท่ารูดลงสิเด้เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง
เออ เอาก็ซื้อซ้ำห่อเฮ็ดไว้นี่แหล้วบ่ซื้อบ่ได้ซื้อไปหน้ามาหลังนี่
สิ โอ้
อืม
เออ
แล้วต้องสิออกเอียงแล้วบัดนี้
อ่า
เออเออ
ผมชอบมุดดินแก่นเนี่ย
เฮ้
เออเนาะโอ
นะ
ย
้ยคือสี
เอาแล้วบวกคักบัดนี้ยังสิดันไปทางอื่นอยู่
เออ
เราให้ซื้อแต่เจ็ดไปฮอดเก้าไหม
เออ
อืม
ซื้อแต่เจ็ดไปฮอดเก้าไหม
เออ
อืม
ตัวอันที่เราได้ให้ดันนี่ก็เราให้มาสองกับสามนี่
เออ
อืม
เออก็ใส่ไปใช่ไหมเลขสามตัวน่ะ
อืม เออ เออ
ครับ
อืม
ไม่ได้คุย
เมื่อไม่ได้คุยแล้ว
ตีถือกระถือแล้วเนาะ
เออ
ตีถือก็ถือตีบ่ถือก็ลง
เออ
ว่าถือแล้ว
ที่ไปกัน
ลงที่
อันนี้ก็
กูซื้อหลาย
เออเออ
ปัญหามันอยู่นี่ล่ะอัน
เออ
ป้ากันตีบ่ถือนี่ล่ะพ่อ
อืม
เอาฟังพ่อจ้อยก็คักกันผู้ใดจะถือเลขกันล่ะ
อ่าฟัง
เออ
คันฟังบ่คักบ่ถือครับ
เออ
ค่ะ
ฟังคักๆปลาคอใหญ่น่ะตัวปลาคอใหญ่มันอยู่ใต้ครับปลาดุกอยู่เทิงครับ
เออ
ตอนเราย่างหนีเราย่างฮอดไก่เรายังยังลองห้องมาว่า ให้ระวังสองกับสาม
อืม
ระวังหยังมาตรงใส่กับตัวนี้แหละ
เออ
ใส่กับตัวเทินกันนี่นี่แหละ
เอา เอาเอามาใส่กับตัวซุ่มกองกันนี่เลยดิ
ดีบ่ดีมันออกฮอดสามตัวนะ
เออ
ให้ระวัง
เออ
งวดนี้ท่วงแซม
เออ
อ่าให้ระวัง เราบอกให้ระวัง
เออ
งวดนี้จะมาทวงแชมป์นะพ่อเนาะ
เอาขึ้นเนาะเนาะได้เนาะพ่อ
เออ แต่ว่าพ่อจ้อยก็ไม่ได้ซื้อตัวอื่นเลยพ่อจ้อยก็ซื้อเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
อืม
เออก็เอาออกจาก ปากข้อใหญ่เฮานี่แหละ
เออ
งวดน้ำก็หอบเฟี้ยงแลนน้ำกลนรถ
กันเออผู้ใดบ่มักเนาะ
เออ
เออ
แต่แล้วแต่บางหัน
ท่านผู้ใด เออท่านผู้ใดบ่มักไอ้ข่าวหอบเฟี้ยงแล้วน้ำก้อนรถ
เอองวดหน้า
โอ้โอ้
เมื่อหน้าจังเอาฟังเบิ่งก่อนก็ได้กันบ่
อืมงวดหน้ายังเอา
เออฟังมันก่อนไกลนะครับพี่ครับ
มัก
ขั้นพูดพ่อจ้อยถือรถ
เออ
อืม
เอาอีหลี
อืม
เอาแม่
แต่ว่าต้องต้องแปล
พ่อจ้อยนี่ท่าเลย
อืม
เออ
ท่าเลยคันย่ายนี่บอกเขามาบอกเลยพ่อจ้อยนี่ท่าเลย
อ่า
อืม
ว่าเฮาสิเอาได้บ่เอาเป็นบ่
อืมเฮาสิตีถึกบ่
อืม อืม
เฮาสิตีถือบ่ครับตัวนั้น
อืม
เออบ่มีเจ็ดตัวนึงมีเจ็ดตัวนึง
แปลมันมาสองแล้ว
มาสองสองนี่เรายืนยันนอนยันพร้อม
อืมอืม
เอาบ่ยืนยันนอนยันได้เราเป็นหยังคือเอาปลาเทิงกันคันเราบ่ยืนยัน
เออ เออ
อืม
เราสิหนีเราเราเป็นหยังเกินมากคือเก่า
เออ
เราเป็นหยังคือว่าระวังสองกับสามได้เราเป็นหยังก็บอก
เอ้า อืม
อืม
ป่าเทิร์นกันเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้เด้เลขเบิ้ล
แล้วแต่
โอ้
ก็ได้เด้
บางหัน
มันมันมีเจ็ดตัวหนึ่งมันมีเออบ่มีเจ็ดตัวหนึ่ง
เจ็ดแปด
ห่วยขั้นสิ
เออเจ็ดแปด
เจ็ดแปดก็ได้
ขั้นสิตีไปหลายมันหลายเด้
ถ้าไม่เอาทางกับแปดสองเจ็ดเจ็ดสองแปด
เอฟซีตีเอาเนาะค่ะเนาะ
อืมตีเอาโลด
ทางช่องก็เป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง
เอา
พอจอยฝันมาแนวนี้เฮาสิตีเป็นตัวใด
เพิ่นมัก เออเอาเอาให้ของพ่อจ้อยเพิ่นฝันไว้นี่ก็ตามพ่อจ้อยเพิ่นได้อครับ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ แต่ว่าพ่อจ้อยมั่นใจสามตัวแตกบ่พ่อ
ตามพ่อจ้อยเพิ่น อืม โอ้ย
ห่วย คิดว่าคิดว่าแม่นนี่แหละ
ก็
อืม
ผาดบ่ผาดเนาะวันนี้
อืมคิดว่าเราเราเอิ้นมาบอกคักเพิ่นไหม
อืม
เราเราเว้าเป็นตัวอีกแล้วไหม
อืม
ฟังคักๆนะครับฟังคักๆเราเว้าเป็นตัวอีกแล้ว
เออ
อืม
ตัวนี้คือบ่
ผู้ใดผู้ใดบ่ซื้อที่สอง ระวัง
อืม
เป็นหยังค่ะ
อืม
นะเลย
บ่ได้เงินติ
เพราะว่า เรามายืนยันนอนยันแล้วเนี่ย
ค่ะ
เออ
ปลาก็สองตัวปลาที่ไปก็ยังบอกเลขสอง
เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงค่ะถ้าชอบก็ตาม
เออก็ยัง ยังไปอีกยังบอกอีก สองสาม
อืม
บ่มักก็ผ่านทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางตัวนั้นค่ะ
เฮาเฮา เฮาเบิ่งเบิ่งเบิ่งความบอกเราพร้อม
สำหรับคลิปนี้ค่ะขอบพระคุณเอฟซี หลายๆค่ะ
ว่าเราสิมาตัวเฮาบ่เราบ่
เออ